สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับผมอีกครั้งนึงนะฮะเคคุงนะครับวันนี้มาอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งนะฮะในเซิร์ฟ ที่178นะครับทุกคนวันนี้นะฮะเราจะมาดูทุกคนกันนะครับว่าทุกคนเป็นยังไงกันบ้างนะครับทุกคนนะฮะ ไหนดูสิ ในเรือมีใครบ้างนะครับ โอเคนี่คือคนที่รับเข้ามานะครับอยู่ประมาณ12คนนะฮะแล้วก็มีชื่อตรงนี้อีกนะครับผมไม่รู้ว่า มีชื่อใครบ้างนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับ ยังไงก็ช่วยคอมเมนต์บอกไว้หน่อยนะครับว่า มีชื่อใครบ้าง นะครับประมาณนี้เลย โอเคไหม โอเคนะครับต่อไปนะครับเราก็จะไปดู เพื่อนนะครับที่แอดมานะครับตรงนี้นะครับมีใคร แอดมาแล้ว ผม ยังไม่ได้รับเพื่อนไหม หรือเปล่าหรือยังไงนะครับตรงนี้ โอเค ทีนี้นะครับ เราก็จะมาดูกันนะครับว่า ครั้งนี้ผมจะได้ตัวอะไร นะครับเป็นตัว เขาเรียกว่าอะไรนะแก่นแท้ภาษาไทยนะครับมาดูกันนะครับ วันเดือนปีเกิดพร้อมหรือยังพร้อมแล้วแก่นแท้ของเขาก็คือ โอ้โหคือบุ๊กก็แย่แล้ว เอาตัวอะไรวะ ขอดีๆได้ไหมขอดีๆเลย เอ้ย ไม่ใช่ขอดีๆเลยได้ไหมแบบ ขอแบบยังไงดีอะเอาแบบ คือตอนนี้ผมสุ่มมาก่อนนั้นเนี่ยมันจะสุ่มประมาณ40ครั้งวะทุกคน ผมไม่ได้ตัวอะไรเลยเว้ยได้ตัวแบบ <laughs> ขอหน่อยเหอะ เฮ้ย เอาดิครับจังหวะนี้ ทุกคนเตรียมตัวได้เลย <laughs> เอาเรื่อง เอา เดี๋ยวนะขอทีได้ไหมเฮ้ยไม่ได้ยังสุ่มไม่ได้โอเค คือ เอาเรื่อง เฮ้ยได้ตาเหี่ยวว่ะ เอาว่ะผมบอกเลยว่า ผมบอกเลยตรงนี้ ว่า แม่งเอ้ย ไม่ได้สุ่ม โหอีก40คะแนน โถเอ้ย มาดิ มาสิ มาสู้มาเดมาเดมา โอ้โห ยังไม่ได้อีก โอเคไม่เป็นไรทิ้งไว้ก่อนนะครับตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น ตอนนี้นะครับผมก็มีแค่นี้100ก่อนที่ผมจะทำการนะครับ ไปทำการสู้กับทุกคนนะครับ มาผมจะมาสู้กับทุกคนตรงนี้ที่ออนอยู่เลยโอ้โหคนออนเยอะจัด ไหน คนนี้ ทีมตึงไหมเนี่ยไหนขอดูหน่อยสิทีมตึงไหม ผมจะทำการใช้สูตรโจะ โจะนี่เป็นไงเอาลงเลย เป็นไง เป็นไง นี่มาตรงนี้ เป็นไงลุย ไปตาเหี่ยวเวล1ดูสลบไปก่อนเพื่อนเลย โถเอ้ยไม่น่าอวยนะ ตาเหี่ยวไปแล้ว หลับไปแล้ว ยังไง ยังไงทุกคนเอาดิยังไง ยังไงยังไง แฟรงกี้โชว์ศักยภาพหน่อย โอ้โหเอาแล้วเอาแล้วยังไง โดนลูฟี่ ใช้ ultimate คิงคองกึน โอ้โหโนเนียจัด ยังไง ยังไง โชว์เดะโอ้โหสู้ได้ไหม ตุบเอาแล้ว ยังไง ตึก เอ้ยยังไง ยังไงจังหวะนี้ยังไง เอาแล้วครับเหลือเวลาอีก50วิครับจังหวะนี้ จะไหวหรือไม่ จะไหวหรือไม่ เฮ้อ โอ้โห สุดยอด แล้วครับจังหวะนี้นะครับเราสู้ใครครับเมื่อกี้ เกมนะครับชื่อเกมนะครับต่อไปก็เป็นอโลนนะฮะอ้าวโอ้ยไม่เดี๋ยวนะมันจะมีทีมมันเหมือนกันเลยวะ อ๋อไม่เหมือนนี่มีแฮนค็อกด้วยอันนี้เติมเงินมั้ยเนี่ย <laughs> เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะครับเติม30 บาท40 บาทเองเติมไปเถอะแต่ผมไม่มีตังค์ <laughs> ผมก็อยากเติมแล้วแต่ผมไม่มีตังค์ สนับสนุนผมหน่อยได้ไหม <laughs> เราเล่นเราเล่นเราเล่น ต่อไป แค่กดไลค์กด Subscribe ผมก็ดีใจแล้วนะฮะคอมเมนต์ก็แบบทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปมากเลยนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับผม จะต้อง โหดแบบสุดๆเอาแล้วยังไงจังหวะนี้ผมพูดเลยยังไงจังหวะนี้ ทำไมลูฟี่ ถามจริงทำไมสุ่มลูฟี่กันได้เยอะจัง ผมก็อยากเล่นลูฟี่นะเอาความจริงอ่ะแต่แบบตายเหี่ยวไง อยู่ในใจผมไง ไม่รู้เป็นไรทำไมชอบตายเหี่ยวก็ไม่รู้ เอาแล้วยังไง ยังไง แฮนค็อก ยังไงแฮนค็อก ยังไงเรียบร้อย Alone ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโอ้โหนี่ชื่ออะไรเนี่ย คายุอ๋อนี่ชื่อคายุ แต่หูยแฟรงกี้ดาวแดงเอา โอ้โหตาเหี่ยวเอาเรื่องจัด จังหวะนี้นะครับเราก็จะทำการนะครับ สู้โอ้โหทำไมโหดจังวะ สู้ได้ปะเนี่ย จังหวะนี้นะครับเอาแล้วยังไง ยังไง โชเดะ อย่างตึง โอ้โห โอ้โห เอาวะเอาเรื่องวะเอาเรื่องวะ จะไหวปะวะโอ้โห เอาแล้วแฟรงกี้ นายไปยืนอะไรตรงนั้นน่ะ เฮ้ย รอดปะเนี่ยเอาแล้วยังไง เอาแล้วยังไง เอาแล้วยังไง แอะเฮ้ยไหวปะเนี่ย แฟรงกี้ฮิวแฟรงกี้ฮิวแฟรงกี้ฮิว เอาเรื่องจังหวะนี้ยังไง ยังไง พี่ จะรอดปะเนี่ยทำไมมันนานจังวะ50 วิเอ้ยเอาวะ เอาเรื่องเอาแล้ว เอาแล้วยังไงแฟรงกี้1ดาวแดงแฟรงกี้1ดาวแดง ยังไง เอาแล้วแฟรงกี้1ดาวแดงเอาวะ เฮ้ยฮิว 25,000 เอง ฮิวครบ3ครั้งอย่างเนี้ยถามจริง เอาแล้วแฟรงกี้1ดาวแดงกับแฟรงกี้5ดาวเหลืองนะครับแฟรงกี้เราฮิวไม่ได้แล้วนะครับฮิวหมดจังหวะนี้ ฝั่งเขาล่ะฝั่งเขาก็หมดเหมือนกันเอาแล้วเอาแล้ว20 วิจังหวะนี้20 วิ จังหวะนี้ยังไงอีก15 วิ เรียบร้อยเรียบร้อยไหม5 วิ เรียบร้อยนะครับโอ้โห ทำไมมันเดือดจังวะ ขยวยขยวยยังเดือดเลยจังหวะนี้ โหนี่ทำไม damage แรงจังวะ ตั้ง100,000โห เฮ้ย อันนี้เก็บไว้ก่อนได้ไหม <laughs> แม่งเดินเฮ้ยเวลาเดี๋ยวนะมันปรับเป็นคูณ4ได้หรือเปล่าผมรู้ว่า30แล้วไหนลองดิ100,000เลยเหรอนี่ก็โหดเกินนะ ไหน คูณ4ไปดิ เอาดิเอาดิจังหวะนี้เร่งด้วยความเร็วแสงจังหวะนี้เอาแล้วเอาแล้วเพื่อความเร็วเอาแล้วตอนนี้1 นาที 17 วิจังหวะนี้โอ้โหนูเนียกันใหญ่ เอาแล้วยังไงยังไงจังหวะนี้ จังหวะนี้ จังหวะนี้ยังไง เฮ้ยไหวปะเนี่ย <laughs> damage เขา100,000นะครับโอ้โหรวมหมายถึงว่ารวมทั้งทีมนะครับ ผมยังไม่ได้อัพ ตายเหี่ยวผม ไม่นะ สู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้ก็คือสู้ไม่ได้นะครับใครก็ไม่รู้นะครับคนนี้ใครเนี่ย ต่อไปนะครับ นายนี่นะครับเอ้ยนายนี่ทำไมตัวไม่ครบอ่ะโอ้ตัวไม่ครบเราไม่สู้อ่ะเฮ้ยแต่นายนี่เดี๋ยวนะ เฮ้ยมีกราฟเหรอ เฮ้ย แต่ตัวไม่ครบนะไปใส่ตัวเพิ่มก่อนนะ <laughs> นายนี่ ไอ้คนนี้เอ้ยเอาเรื่อง ไหนดูสิเสื้ออะไรเนี่ยแม็กกี้เหรอ เอาวะ เอาวะแม็กกี้ เอ้ยพลังเท่ากัน แม็กกี้ยังไง เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วยังไงยังไง ยังไง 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 โหตึง ตึงจัด ยังไงครับจังหวะนี้ สู้ได้ไหม สู้ได้ไหมเอาแล้ว เอาแล้วโอ้ยแฟรงกี้ฮิว30,000เอาดิฮิว30,000นะเอาดิ สู้ปะล่ะสู้ปะล่ะยังไง เฮ้ย เอ้ยเลือกไม่ลดเลยครับเป็นไง เอาหน่อย ซบ อันติเมตยังโหลดไม่เสร็จ โอ้โหเอาแล้วยังไงอย่างตึง เหลือเวลาอีก18วิโอ้โหน่าจะ จบที่ผมแพ้นะครับเพราะว่าถ้าเสมอคือผมแพ้นะครับ โอ้โห10วิ10วิครับยังไง2 1เรียบร้อย นะครับทีมนี้ถือว่า ตึง สุดๆเลยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆเฮ้ย ไหน <laughs> อันนี้ตัวครบต้องลองซะหน่อยไหนดูสิ มายังไงโอ้โหแบบคือผมยังไม่ได้อัพตาเหี่ยวไง มันก็เลยไปเร็วมากเลยแบบยังไม่ทันทำอะไรเลยไปซะแล้ว ยังไง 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 ไหนขอดูหน่อยสิ คนสุดท้ายที่เราจะสู้นะครับ GEL เจลโอ้โห ตัวยังโหดแต่อัพเวลหน่อยนะ อัพเวลหน่อยนะ เฮ้ย ลุย จังหวะนี้ จังหวะนี้โอ้โหโดนดูดเข้าไปโอ้โหเอาแล้ว เกโคโมเลียโมเลียทำไง เรียบร้อย โมเลีย โอ้โห โอ้โห อย่างเอาอะครับ ก็มีทีมที่เราเสมอไป1คนนะครับ ก็คือ คนนี้เลยนะครับ วีกากิเหรอครับ ชื่อวีกากิเหรอ หู damage 120,000นะครับ เราก็สู้ยากหน่อยนึงนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่เราเสมอนะครับ ก็น่าจะเป็นนี่เลยนะครับ แม็กกี้นะครับ สองคนนี้นะครับที่เราเสมอแล้วก็แพ้นะครับ นอกนั้นก็แบบยังไม่แบบว่าอัพตัวละครยังไม่ตึงเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าฮีโร่เขาโหดมากเลยนะ ประมาณนี้นะครับทุกคนยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่ตามกันมาที่ตามมาที่มาเล่นด้วยกัน ยังไงก็ถ้าใคร ยังไม่ add เพื่อนผมนะครับ add เพื่อนมานะ เดี๋ยวผมจะมาทำการ PVP อีกทีในวันพรุ่งนี้นะครับ ถ้าใครพร้อมก็ add มานะครับ ตอนนี้ก็รีบไปทำทีมนะครับไม่งั้นจะเจอนี่ทีมของผมนะฮะ โหดปะล่ะมีโซโลด้วยอะไรวะเนี่ย อุ้ย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ทุกคนยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะ ขอบคุณทุกคนที่มาเล่นด้วยกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ คอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้กระดูด บาย